วันนี้แก้วจะมาสอนปล้นบ้าน9ด้วยสูตรขวานหมู สูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นสนุกมากๆเลยนะครับ แก้วเล่นแล้วติดใจมากๆเลยฐานที่ใช้นะครับก็ตามภาพเลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้นะครับที่บ้านครับ วันนี้มีให้ชม4ตาส่วนตาแรกจะปล้นโดยที่ไม่ใช้ฐานแคน และ2ตาท้ายแก้วจะปล้นโดยใช้ฐานแคนนั่นเอง ก็ถ้าท่านใดนะครับที่อยากจะดูว่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ก็อย่าลืมดูให้จบครับ โอเค เราไปดูกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับ โดยถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับ เราก็จะพยายามนะครับดูโซนที่ขวานเข้าไปนะครับ แล้วมันจะบุกทะลวงเข้าไปลึกๆเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แก้วมองว่าเราเข้าด้านซ้ายนะครับที่คิงก็โอเคนะ แต่แก้วมองว่าถ้าจะให้ดีนะครับ เข้าไปโซนที่บ้านน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีป้อม X-Bow ป้อม X-Bow เนี่ยจะยิงค่อนข้างรัวนะครับ แล้วก็แรง ฉะนั้นนะครับเราจะ ตัดทางด้านข้างก่อนเลย การตัดทางครับก็ให้ปล่อยมังกรน้อยลงไปนะครับ ตัดทางให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขวานครับเอาด้านข้าง จากนั้นครับเราจะปล่อยโกเลมลงไป แก้วปล่อยโกเลมลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ระเบิดครับลงไป โอเคมีฐานแคนครับ ถือว่าหยาบเลยนะเราปล่อยคิงควีน ยาบ้าลงไปนะครับ ปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคนครับ แล้วก็ใช้ ขวานครับลงไปเลย ขวานจะเข้าไปนะครับ แล้วก็ควงสวิงนะครับเข้าไป เราใช้เพิ่มเลือดลงไป1ขวดเลย ก็จะเพิ่มเลือดให้ขวานนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าขวานจะเข้าไปด้านในนะครับ ที่ป้อม X-Bow เราใช้ยาบ้าลงไปเลย ก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะผลักกำแพงลงมาด้านล่าง แล้วก็จะไปที่คิงนะคิงก็จะตายอย่างไวเลย โอเค จากนั้นครับเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เราก็จะเข้า แก้วจะเข้าด้วยหมูป่าด้านขวานะครับ ก็ปล่อยลงไป เรามีเพิ่มเลือดอยู่1ขวดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้แบบนี้ได้นะครับ คือแก้วจะใช้ไปที่ขวานครับ แล้วก็เดี๋ยวหมูป่ามันจะไปในน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ ก็คือเราจะโดนทั้ง2อย่างครับ อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะนะ บางจังหวะก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าจังหวะไหนทำได้นะครับ ก็จะดีเยี่ยมเลย เพราะเราจะได้เยียวยาให้กับขวานและหมูป่านั่นเอง โอเคเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ขวานก็จะลงมานะครับ คอยเก็บขวานด้านนอก แล้วก็จะมีเป็นหมูป่านะครับ คอยโจมตีด้านใน แล้วก็จะใช้หมัดเหล็กทูดานครับลงไป ปล่อยพ่อมดลงไปด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเข้าไป แล้วเราก็จะได้ทั้งหมด3ดาวนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายเนาะ และแถมบ้านหลังนี้นะครับ ก็ปล้นได้ทรัพยากรเยอะเลย จะมีชมอีกหนึ่งตานะครับ กับตาที่ไม่ใช้ฐานแคนครับ แต่แอบบ้านนะครับว่ามีฐานแคนเนี่ยสนุกมากๆเลย ไว้เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ก็จะได้ไป2ดาว 97% นะครับ แล้วก็ได้ไปอีก 2% หรือเปล่า 1% นะครับ เป็น 98 เหลือด้านล่างครับ 2 สิ่งก่อสร้าง ก็จะเป็นกระต๊อบช่างก่อสร้างอันน่ารักครับ ที่อยู่ด้านล่าง 2 อัน ก็จะพังลงไปนั่นเอง มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับ เจอบ้านนี้นะครับก็ จะเป็นบ้านที่ เป็นบ้าน9นะครับที่โหดใช้ได้เลย ซึ่งเขากำลังจะขึ้นเป็นบ้าน10เนาะโดยเราจะเข้านะครับเหมือนเดิมนะครับแก้วพยายามที่จะดูไปที่ป้อม X โบนะครับฉะนั้นเราอาจจะเข้าโซนด้านซ้ายก็ได้นะครับหรือด้านขวาก็ได้ ซึ่งแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับก็จะทำการใช้มังกรน้อยลงไปด้านบนด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะตัดทางและแก้วจะใช้ระเบิดลงไปนะครับก็ จะรอตัดทางก่อนครับนิดนึง แก้วว่าแก้วตัดทางได้ไม่ดีนะครับอาจจะทำให้ขวานออกด้านข้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับเราใช้โกเลม แล้วก็ใช้ระเบิดไป1ตัวก่อนครับเช็คกับดักเนาะแล้วปล่อยลงไปหมดเลย ก็จะตกกำแพงได้นะครับปล่อยคิงควีน ขวานนะครับลงไปโอเคไม่ออกด้านข้างนะครับเราใช้ เข้าไปนะครับแล้วก็จะยังไม่ใช้ยาบ้าเพิ่มเลือดนะ เราจะเข้าไปนะครับโดยเราปล่อยยาบ้าไปที่ควีนเลยนะครับเพราะขวานจะมาที่ควีน ก็จะมานะครับเราใช้ยาบ้าเพิ่มเลือดลงไปก็จะบ้าคลั่งเลยนะครับแล้วก็ขวานไปด้านบนครับซึ่ง มาตรงกลางครับเราปล่อยยาบ้าลงไปก็จะโจมตีคิงได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้เราเหลือโซนด้านบนกับโซนด้านล่างครับจะเข้ายังไงดีควีนจะมาด้านล่างครับฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านบน ก็ปล่อยหมูป่าลงไปนะครับเรามีเพิ่มเลือดอยู่อย่างที่แก้วบอกไปนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ใช้เพิ่มเลือดกับขวานและหมูป่าครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาครับปล่อยลงไปเลยเพราะหมูป่าครับไปเจอกับระเบิดยักษ์มาเรามียาพิษนะครับสามารถที่จะปล่อยไปที่โครงกระดูกตัวเล็กที่ออกมาได้ เพราะมันก็แสบเหลือเกินโอเคหมูป่าจะลงมานะครับคิงจะลงไปเราใช้มะลิทูดาลงไปเลยนะครับก็จัดเคลื่อนที่ไปด้านล่างแล้วหมูป่าก็จะพังป้อมมอต้าได้นะครับควีนอยู่ด้านล่างเราปล่อยพ่อมดลงไปช่วยควีน3ตัวเลยนะครับก็จะลงไปช่วยหมูป่าก็จะเก็บอาวุธได้หมดเลยและนี่ก็เป็นสูตรทางฝั่งของ ขวานหมูนะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายนะครับแต่แก้วไม่แนะนำให้เอาไปวอนะเพราะว่าเราไม่มีตัวที่จะโจมตีทางอากาศนะครับไม่ว่าจะวอหรือปล้นถ้าเจอฐานแคนครับก็ยากเลยจะเห็นว่าตาแรกนะครับแก้วเจอกับมังกรไฟฟ้าก็ถือว่าคือจับขึ้นคอเลยครับท่านผู้ชมจะเล่นเอาไปปล้นดีกว่านะเพราะส่วนใหญ่จะไม่เจอฐานแคนครับแต่ถ้าเจอก็ได้แต่ลุ้นครับว่าจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ แต่คือถ้าไม่มีฐานแคนนะครับฟันเรียบจริงๆเลยนะฮะโอเคคิงอยู่ด้านบนนะครับควีนใช้ skill หายตัวนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วเราก็ได้3ดาว 100% เต็ม ถึงเวลาสนุกของเราแล้วนะครับการที่มีฐานแคนเป็นอะไรที่แก้วถูกอกถูกใจ ให้ขอฐานแคนครับโดยแก้วมี2แบบนะครับที่จะขอไม่เหมือนกันแบบแรกนะครับคือการขอแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นการขอขวานนะครับเพราะเราใช้ขวานเนาะเราได้ขวานเลยว่าสูงขึ้นครับก็จะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยนะครับก็เอาขวานไป1ค่ายนะครับแล้วก็เอา ปลาหินครับไป1ตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้ทางฝั่งของ ยาแช่นะครับลงไปแบบนี้ก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีฐานแคนแบบนี้เราจะเล่นได้อย่างไรนะครับโอเคไปเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับโดยเหมือนเดิมเลยนะครับว่าเราจะเข้าเราก็เข้าโซนที่มีอาวุธหนักเลยนะครับอย่างเช่นด้านซ้ายนะครับก็เจาะเข้าไปได้ซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าตรงกลางครับถึงแม้ว่าจะมีอาวุธเพียงแค่อาวุธเดียวนะครับแต่ทหารจะได้ไม่ออกด้านข้างเนาะฉะนั้นครับแก้วก็จะปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านล่างด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเราต้องปล่อยฐานแคนลงไปด้วยนะ ห้ามลืมเลยนะครับห้ามลืมเลยแก้วมักจะลืมนะครับขอฐานแคนมาแต่ไม่ลงฐานแคนครับก็ ให้ตายซีโรบินโอเคเราจะเข้านะครับแก้วจะปล่อยโกเลมลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปตรงนี้เลย ก็จะแพงได้นะครับเราปล่อยคิงควีน ขวานครับลงไปแล้วปล่อยฐานแคนลงไปนะครับแล้วก็ จะใช้ยาบ้านครับลงไป จังหวะ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเข้าไปด้านไหน โอเคปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะ ทำการใช้เพิ่มเลือดลงไปเลยนะครับโอเค ถือเยี่ยมเลยนะครับก็จะเคลื่อนที่ไป แก้วมองว่าแก้วใช้เพิ่มเลือดไปด้านบนอีกหนึ่งขวดเลยนะครับที่ขวานด้านบน แล้วก็จะใช้หมูป่าครับลงไปด้านบนด้วยเลย เพื่อที่จะได้รับการเยียวยานิดนึง เมื่อเราปล่อยหมูป่าลงไปแล้วนะครับก็ให้ปล่อยพ่อมดลงไปยาบ้านครับเราสามารถที่จะใช้กับขวานได้แต่ขวานครับหนีออกไปด้านนอกแล้ว ก็จะทำยังไงดี เราอาจจะใช้ยาบ้านครับลงไปตรงนี้เลย ให้กับขวานครับเพื่อที่จะเจาะเข้าไปขวานก็ใกล้จะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราแช่ไปที่ป้อม X-Bow และป้อมมอต้าเลยนะครับโอเคถือเยี่ยมเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บสัปดาห์ได้อย่างสบายใจเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับกับการโจมตีบ้าน9ด้วยสูตรขวานหมูครับที่ใช้แผ่นแคนเป็นขวานก็จะเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับแต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งตานะครับที่จะตีชมกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแก้วจะขอฐานแคนเป็นตัวอะไรนะครับและมันจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคก็เรียบร้อยนะครับจบไปที่3ดาว 100% เต็ม มาชมตาที่2ครับที่จะขอฐานแคนได้นะครับโดยแก้วจะทำการขอนะครับก็เปลี่ยนนะครับเราจะไม่ขอแล้วบ้าน9นะครับมีพื้นที่30ช่องเราสามารถที่จะขอปลาหินทั้ง5ตัวได้เลยนะครับก็จะเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะครับก็ยังคงขอแช่เหมือนเดิมเลยเอาแช่มอต้าหรือว่าเอ็กโบโอเคปลาหินมาแล้วก็ไปดูกันเลย เจอบ้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตีกันนะครับโดยเราจะเข้ายังไงดีนะครับโดยเราจะเข้านะครับก็ให้หาโซนที่จะเข้านะครับซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าร่องนี้นะครับก็จะเจาะเข้าไปที่ควีนคิงได้เลยนะครับแล้วก็จะพังบริเวณด้านในได้ฉะนั้นครับเราก็ตัดทางเลยนะครับใช้มังกรน้อยลงไป ด้านนี้ละกันก็แล้วแต่ครับผู้ชมจะตัดทางด้านขวามากขึ้นหรือยังไงนะครับก็ลองฝึกตัดทางดูนะครับแก้วเองก็ยังไม่เก่งครับยังต้องฝึกอีกเยอะเลยแก้วปล่อยระเบิดไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็ปล่อยลงไปหมดเลย มังกรน้อยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ก็รอแป๊บนึงให้มังกรน้อยโจมตีก่อนนะครับว่าจะได้มากน้อยเพียงใดเพื่อความชัวร์ครับเราปล่อยขวานลงไปตัดทางด้านข้างก่อนเลยนะครับแล้วก็จะพังที่เก็บทองคำลงไปได้นะครับจากนั้นเราจะเข้านะครับปล่อยโกเลมลงไปคิงควีน โอ้แก้วเผลอใช้ถ้าไม่ตายนะครับก็ใช้ ทางฝั่งของขวานลงไปนะครับเราใช้ยาบ้าเพิ่มเลือดลงไปเลยนะครับเพราะตรงนี้มีหอคอยระเบิดนะครับมันก็จะระเบิดต้มแล้วก็จะยับเยินได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ขวานก็จะมานะครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายเราใช้ยาบ้าลงไปตรงนี้เลย แก้วอาจจะลงไปไกลนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าลงติดกับขวานครับมันจะพังกำแพงได้ไวขึ้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่แก้วได้แนะนำกันโอเคด้านบนครับก็จะเคลื่อนที่ไปเหลือให้ลงหมูไม่เยอะแล้วนะครับก็จะเป็นด้านขวาแก้วก็จะปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปเก็บกวาดเราใช้เพิ่มเลือดลงไปตรงไหนดี ตรงไหนที่คิดว่าจะมีระเบิดยักษ์ครับก็สามารถที่จะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปได้นะครับแก้วมองว่าตรงนี้ อาจจะมีนะครับอาจจะมีนะ แล้วก็แช่นะครับลืมใช้นะครับก็ โอเคเราเจอระเบิดยักษ์อย่างที่คิดไว้นะครับแล้วก็เราปล่อยยาพิษยาแช่ลงไปนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับการใช้สูตรขวานหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นการไม่ใช้ฐานแคนหรือใช้ฐานแคนนะครับดีทั้งหมดเลยนะคือเล่นได้ดีหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีฐานแคนครับแก้วชอบปาหินมากกว่านะแต่ถ้าคุณผู้ชมขอได้ก็ลองเล่นดูนะครับว่าแบบไหนเนี่ยเข้ากับสไตล์การเล่นของคุณผู้ชมมากที่สุดเลยก็จะเป็นอะไรที่เจ๋งเลยและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่วางแผนจะเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำนะครับที่มีในราคานะครับก็สามารถที่จะเติมแล้วก็สนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้านะครับก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของชมซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้นะครับมาพัฒนาช่องดีขึ้นไปขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจริงๆแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ